คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาความลับของชั่วยาม ระบบการนับเวลาโบราณของจีน ที่ยังคงความน่าสนใจจนถึงทุกวันนี้ ถ้าคุณเคยดูซีรีส์จีนพากย์ไทย แล้วได้ยินคำว่า นัดกันยามจื่อ หรือรออีก 3 ชั่วยาม แล้วสงสัยในใจว่า นี่มันกี่โมงกันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันแบบเจาะลึกกัน คุณผู้ฟังครับ สมมุติว่าคุณกำลังดูซีรีส์จีนย้อนยุคที่ชื่นชอบ ฉากหนึ่งมีตัวละครบอกว่า นัดกันยามโหย แล้วอีกฉากหนึ่งมีคนขู่ว่า เจ้ามีเวลาแค่หนึ่งก้านธูป คุณนั่งดูไปก็คิดไปว่า เดี๋ยวนะ มันคือเวลากี่โมงกันแน่ และหนึ่งก้านธูปนั้นนานแค่ไหน ถ้าคุณเคยสงสัยแบบนี้ วันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ เพราะเรื่องของเวลาในจีนโบราณนั้น ไม่ใช่แค่การบอกเวลาธรรมดา แต่มันคือศิลปะแห่งการผสมผสานระหว่างดาราศาสตร์ ปรัชญา โหราศาสตร์ และวิถีชีวิตของผู้คนในยุคนั้นเข้าด้วยกัน วันนี้เราจะมาไขความลับของชั่วยาม ระบบเวลาที่ใช้กันมากกว่า 2,000 ปี และยังคงมีชีวิตอยู่ในวัฒนธรรมสมัยนิยม ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ หัวข้อที่ 1 ชั่วยามคืออะไร ทำไมต้องแบ่งวันเป็น 12 ส่วน ในสมัยจีนโบราณที่นาฬิกายังไม่ถูกประดิษฐ์ขึ้น คนโบราณต้องพึ่งพาธรรมชาติและเครื่องมือที่สร้างสรรค์เพื่อบอกเวลา สิ่งที่เรียกว่า ชั่วยาม หรือสือเฉิน ในภาษาจีน คือหน่วยวัดเวลาที่แบ่ง 1 วัน 24 ชั่วโมง ออกเป็น 12 ช่วง โดย 1 ชั่วยามเท่ากับ 2 ชั่วโมง แต่ละช่วงมีชื่อเรียกตาม 12 นักษัตร ทำไมต้องเป็น 12 ช่วง เพราะในปรัชญาจีนโบราณ ตัวเลข 12 มีความหมายพิเศษ สะท้อนความสมดุลของจักรวาลและวงจรชีวิต การตั้งชื่อยามตามนักษัตร เช่น ยามจื่อ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา หรือยามโหย 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา นี่ไม่ใช่แค่การบอกเวลา แต่ยังเชื่อมโยงกับธรรมชาติ เช่น ยามจื่อเป็นช่วงที่หนูออกหากินตอนดึก ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของวันใหม่ หัวข้อที่ 2 รายชื่อ 12 ชั่วยาม แปลตามเวลาสมัยใหม่ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจน ผมจะพาคุณไปดูว่าแต่ละชั่วยามตรงกับเวลาในนาฬิกาสมัยใหม่อย่างไร ตามนี้เลยครับ ยามจื่อ 23 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกา ยามหนู ช่วงดึกสุด เริ่มวันใหม่ ยามโช 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา ยามวัว เงียบสงบ ยามอิน 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา ยามเสือ ตื่นเช้ามาก ยามเหม่า 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา ยามกระต่าย รุ่งสาง ยามเฉิน 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา ยามมังกร เริ่มวันทำงาน ยามซื่อ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ยามงู ใกล้เที่ยง ยามอู่ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา ยามม้า ช่วงเที่ยง ยามเว่ย 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ยามแพะ บ่ายแก่ๆ ยามเซ็น 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ยามลิง ช่วงบ่าย ยามหอย 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ยามไก่ ช่วงเย็น ยามซุย 19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ยามหมา ช่วงค่ำ ยามไห้ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ยามหมู ก่อนเที่ยงคืน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณดูซีรีส์แล้วได้ยินว่า พบกันยามเฉิน แปลว่าเขานัดกันตอน 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา หรือถ้าเป็น ยามหอย ก็คือช่วง 5 โมงเย็นถึงทุ่มนั่นเอง หัวข้อที่ 3 นอกจากชั่วยามแล้วยังมีอะไรอีก ชั่วยามไม่ใช่วิธีเดียวที่คนจีนโบราณใช้บอกเวลา มาดูวิธีอื่น ๆ ที่น่าสนใจกันครับ 1. เค่อ ถ้าชั่วยามคือ 2 ชั่วโมง มันยังกว้างเกินไปสำหรับการนัดหมายที่แม่นยำ ชาวจีนโบราณจึงใช้หน่วยย่อยที่เรียกว่า เค่อ ซึ่ง 1 เค่อเท่ากับ 15 นาที ดังนั้น 1 ชั่วยามมี 8 เค่อ ทำให้สามารถบอกเวลาได้ละเอียดขึ้น ตัวอย่างเช่น ถ้ามีคนบอกว่า ยามซื่อ 4 เค่อ หมายถึง 9 นาฬิกาบวก 15 นาทีคูณ 4 ซึ่งเท่ากับ 10 นาฬิกา 2. ก้านธูป ในซีรีส์จีนคุณอาจเคยได้ยินว่า เจ้ามีเวลาแค่หนึ่งก้านธูป โดยทั่วไปหนึ่งก้านธูปถูกตีความว่าเท่ากับประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงมันไม่แม่นยำขนาดนั้น เพราะระยะเวลาการเผาไหม้ของธูปขึ้นอยู่กับขนาด ความหนา และสภาพแวดล้อม เช่น ลม หรือความชื้น ในนิยายหรือซีรีส์ ผู้เขียนมักใช้ก้านธูปเพื่อสร้างความตื่นเต้น แต่อย่าคิดว่ามันเท่ากับ 60 นาทีเป๊ะๆ นะครับ คิดเสียว่าเป็นช่วงเวลา 30-60 นาที แล้วดูบริบทในเรื่องด้วย 3. นาฬิกาน้ำ โล่วหู อีกหนึ่งนวัตกรรมสุดเจ๋งของจีนโบราณ คือนาฬิกาน้ำ ซึ่งใช้การหยดน้ำลงในภาชนะที่มีขีดบอกระดับ โดย 1 วันแบ่งเป็น 100 ขีด ซึ่ง 1 ขีดเท่ากับประมาณ 14.4 นาที แต่ในสื่อสมัยใหม่มักปัดให้เป็น 15 นาทีเพื่อให้เข้าใจง่าย นาฬิกาน้ำนี้ถูกใช้ในราชสำนักและวัดเพื่อจับเวลากิจกรรมสำคัญ เช่น การเปลี่ยนเวรยามหรือพิธีกรรม หัวข้อที่ 4 เปรียบเทียบกับยามแบบไทย ความเหมือนที่แตกต่าง ในขณะที่จีนมีชั่วยาม 12 ช่วงต่อวัน ประเทศไทยสมัยโบราณก็มีระบบยามของตัวเอง แต่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ ในคติไทยที่ได้รับอิทธิพลจากภาษาบาลีและสันสกฤต คำว่ายามใช้กับนับเวลากลางคืนเป็นหลัก โดยแบ่งหนึ่งคืนออกเป็น 4 ยาม ยามละ 3 ชั่วโมง ดังนี้ ยาม 1 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ยาม 2 21 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ยาม 3 24 นาฬิกาถึงตี 3 ยาม 4 ตี 3 ถึง 6 นาฬิกา แต่ในวรรณคดีบาลี เช่นมงคลสูตรคำฉันท์ กลับแบ่งคืนเป็น 3 ยาม ยามละ 4 ชั่วโมง ได้แก่ ประถมยาม 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ทุติยยาม 22 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา และปัจฉิมยาม 2 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา ระบบนี้สะท้อนการใช้ชีวิตที่เน้นช่วงกลางคืน เช่น การเฝ้ายามหรือพิธีกรรมทางศาสนา ความต่างระหว่างยามจีนและยามไทยคือ จีนนับทั้งวัน 24 ชั่วโมง ส่วนไทยเน้นเฉพาะกลางคืน และระยะเวลาต่อยามก็ยาวกว่าจีน ดังนั้น ถ้าคุณดูหนังจีนแล้วเจอคำว่าชั่วยาม อย่าสับสนกับยามแบบไทยนะครับ เพราะมันคนละระบบกันเลย คุณผู้ฟังครับ การเดินทางผ่านระบบเวลาจีนโบราณในวันนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือวัฒนธรรม แต่เป็นการเปิดมุมมองใหม่ในการมองเวลาและชีวิต เราได้เรียนรู้ว่า 1 ชั่วยามเท่ากับ 2 ชั่วโมง และมี 12 ชั่วยามใน 1 วัน แต่ละชั่วยามมีชื่อเรียกตาม 12 นักษัตรจีน ซึ่งสะท้อนปรัชญาและความเชื่อที่ว่า มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เราได้รู้จักกับเครื่องมือวัดเวลาโบราณที่แสนชาญฉลาด ตั้งแต่นาฬิกาแดดที่ใช้แสงอาทิตย์ นาฬิกาน้ำที่ใช้หยดน้ำ ไปจนถึงก้านธูปที่ใช้กลิ่นหอมและควันไฟ การนับเวลาแบบชั่วยามในจีนโบราณ ไม่ใช่แค่เรื่องในหนังหรือนิยาย แต่เป็นภูมิปัญญาที่แสดงให้เห็นว่า คนสมัยก่อนฉลาดแค่ไหนในการจัดการเวลาโดยไม่มีเทคโนโลยีทันสมัย และนี่คือเรื่องราวเบื้องหลังคำว่า 1 ชั่วยาม ที่คุณอาจเคยได้ยินมาตลอด แต่ไม่เคยรู้ความหมายที่แท้จริงมาก่อน อย่าลืมนะครับว่า เวลาเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่เราได้รับ และวิธีที่เราใช้มันจะกำหนดคุณภาพชีวิตของเรา ไม่ว่าคุณจะวัดเวลาด้วยชั่วโมง ชั่วยาม หรือก้านธูป สิ่งสำคัญคือใช้มันอย่างมีสติ มีคุณค่า และสอดคล้องกับจังหวะธรรมชาติของชีวิต ครั้งหน้าเมื่อคุณนั่งดูซีรีส์จีนที่ชื่นชอบ ลองสังเกตการใช้คำว่าชั่วยามในบทสนทนา มันจะทำให้คุณเข้าใจเนื้อเรื่องลึกซึ้งยิ่งขึ้น และอาจจะทำให้คุณค้นพบความงดงามของวัฒนธรรมจีนที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ทั้งความรู้และไอเดียดีๆ กลับไป ลองหยิบเกร็ดนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง หรือใช้เป็นแรงบันดาลใจในการจัดการเวลาของตัวเองดูนะครับ สำหรับวันนี้ Did You Know? คุณรู้หรือไม่ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไป จะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่า การรู้เท่าทันข้อมูล คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้น และปลอดภัยครับ สวัสดีครับ